อ๋อ อะไรอ่ะ ด่านเดิมอีกแล้ว Explosive โอ้ my god ตอนลีดเกมใช่ไหมเนี่ย จัดมาเลย อืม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  ว้าว ว้าว รอบนี้เป็นแอปเปิลทองอะ โอเค ฮึบโอเค ว้าว นี่คือธนู อันนี้ไว้นี่ไว้นี่ อ่า snowball เฮ้ย ฮะ ฮะ เอ้า โอ้ โอ้ ทะลุเลือดรถสุดท้ายแล้ว เชี่ยมันยิงโดนแน่ อุ้ย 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 สวยถึงแล้ว เอ้า ด้านหลังอ่ะ ด้านล่างอ่ะ ด้านล่างอ่ะ เออ กูเหยียบทีนทีเหรอวะ โอ้ แสดงว่าตายแล้วแน่เลยอ่ะ เฮ้ย ดาบไฟนี่หว่า ลงไปซะ เอ้า ลงไป ลงไป โอ้กอด อุ้ย ทั้งสองแก้ว ลงไป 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 <laughs> เย้ เจ๊กิ้ว thank you.